สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการของช่องหัวใจเป็นธรรมครับ เป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ที่มีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้คนได้มีความสุข มีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต จากข้อธรรมของ พระพุทธศาสนา สำหรับประยุกต์ใช้ได้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์ โอกาสวันนี้ผมจะขออนุญาต มาสัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งที่ท่านได้ ปฏิบัติธรรม เอ่อปกติ ปกติพี่
ค่ะ
ศึกษาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ามจรนะคะ ที่วังน้อยระดับปริญญาเอกค่ะ
ได้ข่าวว่ากำลังศึกษาเรื่องการปฏิบัติธรรมและมีคอร์สเรียนคอร์สสมาธิด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ เออได้เรียนเออปฏิบัติธรรมคอร์สครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบหก นะคะ ของหลวงพ่อ พระพรหมมงคลญาณวินะคะ หรือเรียกกันจำง่ายๆก็คือท่านหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรค่ะ ซึ่งก่อตั้งสถาบัน พลังจิตตานุภาพค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ
อ๋อครับคือจุดประสงค์วันนี้ที่ผมจะมาสัมภาษณ์คือมีสามประเด็นหลักก็คือ ทำไม อะไร ดลใจให้พี่เข้ามา หันมาปฏิบัติธรรมนะครับอย่างที่สองก็คือได้ประสบการณ์อะไร ข้อคิดดีๆจากการปฏิบัติธรรมบ้าง และอย่างที่สามนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับขอให้พี่เขาช่วย แบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคำถามข้อแรกนะคะ ของท่านพิธีกรนะคะ เอ่อ สำหรับตัวเองเลยนะคะ ทำไมถึงต้องปฏิบัติธรรมนี่เกิดจากการที่เราเคยไปศึกษาระดับปริญญาโทที่มจรนะคะ ก็คือเป็นการต้องคือเป็นเคสบังคับเลยคือต้องปฏิบัติอย่างน้อย สามสิบ วันนะคะ แต่จริงๆแล้วในก่อนที่จะศึกษาหรือเข้าศึกษาที่นี่ค่ะ ฉันก็ได้สมัยเด็กๆนะคะ ก็พูดไปแล้วเราก็เคยนั่งสมาธิเนอะเวลาเรียนโรงเรียนแบบชั้นประถมมัธยมอะไรทางโรงเรียนก็จะมีการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ก็ซึ่งก็ปฏิประพฤติปฏิบัติมานะคะ ซึ่งในการปฏิบัติธรรมอันเนี้ยมันได้กับตัวเราจริงๆนะคะ มันจะทำให้เรามีมีสมาธิ ค่ะ แล้วก็เกิดปัญญาจริงๆค่ะทำให้เกิดความสบายใจค่ะ
ตัวอย่างขออนุญาตครับ ตัวอย่างยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกยกตัวอย่างนะคะ สมมุติคือปกติเนี่ยตัวเองแล้วนะคะ เป็นคนที่แบบว่า alert มาก คือแบบไม่ค่อยมีสมาธิเรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะ คือทำอะไรก็จะแบบ แบบไม่รู้เรื่องความจำก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ แต่หลังจากที่เราปฏิบัติเนี่ย มันทำให้เราแบบค่อยๆเรื่องการหายใจนะคะ หรือว่าการทำอะไรเนี้ย การทำอะไรลักษณะเนี้ยค่ะ เราจะมีสติมากขึ้น ที่ว่าจะแบบว่า ไม่ทำโดยแบบขาดสติอะค่ะ
แล้วมีสตังค์ด้วยไหมครับ
อ๋ออันนี้ก็นะคะ สติมาก็มีสตังค์เมื่อนั้นนะคะค่ะ
อ๋อ แล้วครับมีสติเมื่อไหร่มีสติเมื่อไหร่สตังค์ก็มาเองใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะสตังค์ก็จะมาเองค่ะในการดำเนินชีวิต
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนส่วนที่มาปรับใช้เนี่ยค่ะปรับใช้ได้มากค่ะ เพราะอย่างจากที่การได้ไปเรียนครูสมาธิรุ่นที่สี่สิบหกของหลวงพ่อวิริยังเนี่ยนะคะ คือมาปรับใช้กับการทำงานปกติดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่แบบใจร้อน แล้วก็โมโหหิว โกรธง่ายแบบไม่ได้ดั่งใจมันจะปี๊ดปี๊ดเนี่ยค่ะ หลังจากที่ได้ไปเรียนมาเนี่ยมันทำให้ดิฉันแบบว่าหลวงพ่อท่านจะสอนว่าอะไรก็แล้วแต่พุทโธ พุทโธ พุทโธ ซึ่งพุทโธในที่นี้หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะ มันก็ทำให้ดิฉันแบบทั้งหมดก็เรียนมาประมาณ หกเจ็ด เดือนนะคะ ในช่วงโควิดก็ สอง เดือนที่ก็เราเรียนออนไลน์นะคะ ทางสถาบันก็เมตตานิสิตนะคะ ก็ให้เรียนออนไลน์ก็ใกล้จะสำเร็จจะจบแล้วค่ะ และซึ่งวันนี้ก็จะมีการ พรีเทส นะคะ ในการสอบค่ะ
อ๋อครับ
คือปรับใช้ได้มากค่ะ ดิฉันก็จะเย็นลงในสิ่งที่เราจะพูดจะคิดอะไรเรามีสติค่ะ ก่อนที่เราจะหลุดวาจาอะไรที่แบบไม่ดีไปอ่ะ เราก็จะคิดว่าประหนึ่งที่คำปฏิญาณตนของหลวงพ่อนะวิริยังเขาจะสอนว่าให้อภัยซึ่งกันและกันเราต้องรักกัน เปรียบหนึ่งว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรหลุดจากปากเรามองให้มองเขาเป็นญาติพี่น้องเราว่าตักเตือนกันดีกว่าค่ะ ท่านพิธีกรค่ะ
อืมแล้วก็เอ่อประสบการณ์ ในการฝึกสมาธิเช่นเวลานั่งสมาธิไปแล้วมีเกิดนิมิตเห็นภาพหรือว่ามีจิตหลุดออกไปอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ในการนั่งสมาธินะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ก็จะเรียนท่านพิธีกรว่าครั้งแรกคือมันก็ยังฟุ้งอยู่นะคะ มันก็คิดเรื่องงานเรื่องอะไร แล้วพอไปสักพักเราก็กลับมาคิดถึงคุณ คุณยาย คุณแม่หรือญาติพี่น้องที่จากเราไป พอนั่งไปน้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่พระอาจารย์ก็พยายามบอกว่าให้ ให้กลับมาภาวนาคำว่าพุทโธ พุทโธ เหมือนจิตเราคิด คือเหมือนว่าน้ำตาเราไหลออกไป คือจิตมันคิดไปยังไงก็ไม่ทราบค่ะ น้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ
ที่เขาเรียกปิติหรือเปล่าครับ
อ๋อ น่าจะปิติใช่ไหมคะ ถ้าทางนั้นก็ ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ แต่พระอาจารย์ก็พูดว่าพยายามอย่าแบบให้จิตออกข้างนอกให้ดึงกลับมาภาวนาคำว่าพุทโธ แล้วก็ถามว่าใครคือผู้รู้ ค่ะ
อืม แล้วก็ไม่ทราบว่ามีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมในการปฏิบัติธรรมบ้างครับ
ค่ะ ดิฉันคิดว่านะคะ การนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ เราต้องเริ่มต้นจากเด็กๆเลยนะคะ เพื่อให้พฤติกรรมเขา คือเขาจะมีสมาธิที่ดี เรียนหนังสือเก่งอะค่ะ ค่ะ คือถ้าเราฝึกเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ มีอนาคต มีสติปัญญา คิดทำอะไรในสิ่งที่ดี คิดดี พูดดี ทำดีอะค่ะ ค่ะ
อื นี่นะครับเออดีผมรู้จักกับพี่เบนเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ ตั้งแต่รู้จักกันมารู้สึกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่พี่เบนไปเรียนสมาธิรู้สึกพูดเก่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็พูดไม่ติดไม่ขัดเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะฮะ รู้สึกมีสมาธิขึ้นจริงๆ แต่ เอ่อเรื่องเรื่องเดิมก็คือเป็นคนกระฉับกระเฉงนะครับ ก็อันนี้ก็ก็เป็นนิสัยเดิม นะครับ เหมือน น่าจะขออนุญาตเปรียบเทียบกับ เหมือนเหมือนพระสารีบุตรนะครับอ่ามีคนไป ฟ้องพระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย ท่านพระสารีบุตรกระโดดข้ามคลองเนี่ย ดิฉันไม่อยากถวายผ้าไตรจีวรแล้วล่ะ เพราะว่าท่านท่านไม่สำรวม พอพระสารีบุตรท่าน ถูกนิมนต์ไปไปฉันภัตตาหารที่บ้านญาติโยม ท่านก็ต้องข้ามคลองไปพร้อมลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็เดินปกติ แต่พอถึงคลองปุ๊บพระสารีบุตรท่านกระโดดข้ามคลองปุ๊บ คลองแรกก็กระโดด จากโยมคนนั้นที่ท่านบอกจะถวายผ้าไตรจีวรสักสามไตรบอกโอ้ยพระองค์นี้ไม่สำรวมเลย ขอเอาสักสองไตรแล้วกัน พอผ่านคลองที่สองก็กระโดดข้ามอีก โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เหลือหนึ่ง
ไม่สำรวมเอาถวายท่านแค่เท่าไหร่นะสองสองไตรอ่า
หนึ่ง หนึ่งเหลือจากสองเหลือหนึ่งนะคะ
พอ พอ พอไปคลองสุดท้ายกระโดดข้ามคลอง บอกโอ้ไม่ต้องถวายแล้วดีกว่า พอเสร็จปุ๊บญาติโยมคนนี้ก็ไป
ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
เล่า ถวายกับ ใช่ก็กลับทูลพระเจ้าเขาเราก็เรียกเล่านะ
ค่ะ ค่ะเราค่ะ
ก็ พระเจ้าท่านก็บอกว่าโอ้อย่าว่าลูกเราเลย สารีบุตรน่ะเขาเคยเป็นเป็นลิงมาหลายชาติ
โอ้
นิสัยเดิมอ่ะมัน
ค่ะ
นิสัยเดิมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
คนที่เปลี่ยนเขาเรียกจริงๆเขาภาษาพุทธศาสนาเขาเรียกวาสนา
ค่ะ
วาสนาไม่สามารถเปลี่ยนได้
ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนได้คือจิตใจหมดจากอาสวะอาสวะกิเลส
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของ นิสัยเดิมเรื่องของวาสนาเดิมเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้องค์เดียวคือพระพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลาเราเห็นจริยะจริยาเวลาพระสงฆ์เดินมาหรือว่าเป็นฆราวาสบุคคลที่ปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนที่ ที่ใดๆก็ตามเราไม่ควรดูจากภาพภายนอกดูถูกว่าเขาไม่สำรวมเพราะจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าจิตใจเขาจริงๆแล้วเป็นยังไง เพราะนั้น คนที่จะรู้จิตใจคนได้ต้องมาฝึกปฏิบัติธรรม แล้วจะรู้ว่า จิตใจคนอื่นเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นสิ่งที่ได้คือเราสามารถรู้จิตใจของตัวเอง ไม่ทราบว่าพี่เบนว่าจริงไหมครับ
ค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะเรื่องก็เห็นด้วยกับท่านพิธีกรนะคะคือการมองเนี่ยค่ะเราอย่ามองแต่สิ่งภายนอกจิตใจคนเรานี่สำคัญนะคะอย่างที่เขาพูดว่ากายวาจาใจเนี่ยค่ะคือสิ่งสำคัญเลยบางทีเรามองรูปลักษณ์ภายนอกว่าอย่างเช่นตัวดิฉันเองนะคะแบบอาจจะกระฉับกระเฉงว่องไวแต่จริงๆแล้ว จิตใจนี่ก็จริงๆก็อ่อนแอนะคะแต่ตั้งตั้งแต่มาทำสมาธิเนี่ยมันทำให้ดิฉันเข้มแข็งขึ้นรู้จักคิดรู้จักทำรู้ว่าสิ่งใดควรพูดไม่ควรพูดแต่ก็อย่างว่านะท่านพิธีกรเราเป็นมนุษย์ก็คือคนซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยรักโลภโกรธหลงนะคะมันก็ยังมีอยู่บ้างแต่มันก็น้อยลงค่ะจากการที่ได้ศึกษาธรรมะหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะดิฉันคิดว่าดิฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะเพราะปกติเป็นคนโมโหร้ายมากค่ะท่านพิธีกรโมโหร้ายแล้วยิ่งโมโหหิวเนี่ย
นะครับ
มันไม่ได้เลยค่ะมันจะสั่นไงคะมันมันต้องอดอั้นค่ะ
ครับขออนุญาตเสริมนะ เรื่องไอ้โมโหหิวกับโมโหร้ายนี่พิธีกรก็เป็นครับ รถขับรถอยู่รถไหนตัดหน้าไม่ได้เราต้องแซงอันไหนขับช้าไม่ได้เรารีบนี่ครับ
ค่ะ
แต่ที่ผมเคยลงคลิปก่อนๆว่า ทำไมเราไม่คิดอยู่กับปัจจุบัน
อืม
เราคิดแค่ว่าเราเนี่ยเรากำลังนั่งอยู่อย่างนั่งสัมภาษณ์พี่เบนเนี่ย
ค่ะ
เราคิดแค่นี้เราอย่าไปคิดไกลตัวมากกว่านั้นเพราะอนาคตเนี่ยถึงเราคิดไปเราก็ยังทำอะไรไม่ได้ เราได้ทำปัจจุบันเนี่ยเพราะปัจจุบันเป็นตัวกำหนดอนาคตเพราะนั้นจงอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับ
ค่ะ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบนมากนะครับเบญจวรรณชยางกูล
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ณอยุธยาค่ะ
ณอยุธยานะครับ
ค่ะ
ที่ได้ให้มาข้อคิดเรื่องธรรมะนะครับสำคัญแล้วก็สามารถ
ค่ะ
นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง ช่องอะไรนะครับ
ค่ะทำ ช่องช่อง
ช่องมีใจเป็นธรรมครับแหมพิธีกรลืมช่องตัวเอง
มีใจเป็นธรรม น่าลืมอีกแล้วนะคะ
ครับสาธุนะครับขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะโอกาสหน้า โอกาสหน้าพบกันค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ พี่ท่านหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องของ ธรรมะชื่อช่องว่า ลืมละ
รักษาใจ
ไม่ใช่